สวัสดีครับ วันนี้นะครับครูก็จะมาเฉลยใบงานที่9นะครับ เรื่องการลบจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบ และการลบจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มบวกนะครับ เป็นใบงาน DLTV รายวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับ มาดูครับตัวอย่างที่เขาให้มาเห็นไหมครับ8ลบกับลบ20มีค่าเท่ากับ8บวก20นะครับ เทคนิคการทำนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ให้เราจำว่า ลบ ชน ลบ มีค่า เท่ากับ บวก เทคนิคนี้นะครับ ลบชนลบมีค่าเท่ากับบวก มาดูข้อที่1ครับ ข้อที่1ครับ2ลบวงเล็บลบ7ครับ ลบเจอลบ เป็น บวก เพราะฉะนั้น ข้อที่1ตอบเท่าไหร่ครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ2บวก7เท่ากับ9อันนี้เหมือนกันครับ ลบ ชนลบมีค่าเป็น บวก2บวก5เท่ากับ7ข้อที่3ครับ ลบชนลบเป็นบวกครับ7บวก2เท่ากับ9ข้อที่4 9บวก2เท่ากับ11ข้อที่5ครับ10บวก3เท่ากับ13ข้อที่6 12บวก5เท่ากับ17ข้อที่7ครับ15บวก7เท่ากับ22ข้อที่8 28บวก35เท่ากับ63ข้อที่9 56บวก75เท่ากับ 131 ข้อที่10ครับข้อสุดท้าย86บวก74เท่ากับ150เท่ากับ160ครับ เทคนิคการจำง่ายๆนะครับถ้าเราเจอเครื่องหมายลบมันชนกันแบบนี้นะครับ ให้เราแปลงเป็นเครื่องหมายบวกทันทีเลยนะครับ ลบชนลบเป็นบวก ลบ ชนลบเป็น บวก เรียบร้อยครับ มาดู ข้อต่อไปครับ เขาบอกว่าจงหา คำตอบในแต่ละข้อต่อไปนี้ เขาก็ให้ตัวอย่างมา-5 -3 เท่ากับ-8ให้เราคิดง่ายๆครับ คิดแบบง่ายๆเลยนะครับ เราเป็นหนี้อยู่5บาทถูกไหมครับเป็นหนี้คือติดลบนะครับแล้วเราก็เป็นหนี้เพิ่มอีก3บาท ถูกไหมครับสรุปแล้วเราเป็นหนี้8บาท โอเคไหมครับมาดูข้อที่1ครับ เป็นหนี้8บาท แล้วก็เป็นหนี้อีก5บาทเพราะฉะนั้นเราเป็นหนี้ ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ13บาท ข้อที่2เป็นหนี้อยู่12บาทแล้วเราก็เป็นหนี้เพิ่มอีก7บาทเพราะฉะนั้นเราเป็นหนี้ทั้งหมด19บาท ข้อที่3ครับเป็นหนี้อยู่16บาทแล้วเราก็เป็นหนี้อีก9บาทเพราะฉะนั้นเราเป็นหนี้ทั้งหมด25บาทเป็นหนี้ก็คือติดลบนะครับ ข้อที่4ครับ เป็นหนี้อยู่27บาทแล้วเราก็เป็นหนี้เพิ่มอีก13บาทเพราะฉะนั้นเราเป็นหนี้ทั้งหมด40บาทถูกไหมครับ ข้อที่5 -15 -31มีค่าเท่ากับลบ46ข้อที่6ครับ-19 -38มีค่าเท่ากับลบ57ข้อที่7ครับลบ24 ลบ49มีค่าเท่ากับลบ73ข้อที่8ครับลบ34 ลบ57มีค่าเท่ากับลบ91เรียบร้อยครับ หมดแล้วนะครับ ก็จำง่ายๆนะครับถ้าลบชนลบมีค่าเป็นบวกแต่ถ้าเป็นในกรณี ลบทั้งสองค่านะครับก็คือให้เราคิดว่าเราเป็นหนี้นะครับ ครูก็ขอจบการเฉลยใบงาน ไว้แค่นี้นะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ